สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ สรุปตลาดนักเตะรอบวันประจำวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกสาม ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ เป็นข่าวของบาร์เซโลนาครับ ล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาได้เสนอขายอีวานลาคิติกครับกองกลางชาวโครเอเชียให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญาแค่หนึ่งปีในถิ่นแคมป์นูนะครับ เพื่อต้องการทำเงินเข้าสโมสรนะครับ เรามาอีกข่าวนะครับ ข่าวนี้คือข่าวปิดดีลนะครับ ของอัลลาฟอาคิมี่ครับแบ็คขวาจอมบุกของเรอัลมาดริดเนี่ยในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ย้ายไปอยู่อินเตอร์มิลานครับ โบนัส ห้า ล้านยูโรครับ บวกออปชั่นอีก ห้า ปี และก็จะเซ็นสัญญากับงูใหญ่ภายในวันนี้ครับอืม โอเคครับ เรามาที่ข่าวต่อไปครับ เป็นข่าวของซาลามองกาลูครับ อดีตแข้งเชลซีเนี่ย เตรียมย้ายจากฮาธาเบอร์ลินนะครับ ไปค้าแข้งที่บราซิลครับ กับทีมโบตาโฟโกแบบไร้ค่าตัวครับ ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากคาร์ลอส อากุโต มอนเตเนโกครับ หนึ่งในผู้บริหารทีมดังแดนแซมบ้านะครับ เรามาที่ข่าวของลิเวอร์พูลครับ ล่าสุดลิเวอร์พูลไม่มีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวคาริดูคูลิบาลี่นะครับเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของนาโปลีมาร่วมทัพหลังจบซีซั่นนี้นะครับ ถึงแม้ตลอดในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีข่าวพร้อมแย่งชิงตัวกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามนะครับโอเคครับ เรามาที่ข่าวของอินเตอร์ครับกำลังพิจารณาขายมิลานสกินเนียครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งหลังจบฤดูกาลนี้ครับ โดยที่แมนยู และแมนซิตี้คือหนึ่งในสโมสรที่ได้รับความสนใจนะครับ และอาจจะใช้เซอร์คิโอ อากูเนโรเนี่ย ยอดดาวยิงชาวอาร์เจนไตน์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการคว้ามิลานสกินเนียด้วยนะครับ เรามาที่ข่าวอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เป็นสองทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังให้ความสนใจจะเซ็นสัญญากับ วูดเวกฮอสนะครับหัวหอกตัวเก่งของ วอบวกนะครับ โดยคาดว่าดาวยิงชาวดัตช์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมีค่าหัวราว สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เชลซีนะครับ เล็งที่จะคว้าตัวอังเคลโกเมสครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนยูครับ สิ้นเดือนนี้มาร่วมก๊วนแบบฟรีๆครับ หลังดาวเตะวัย สิบเก้า เมินขยายสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ พร้อมเปิดศึกกับแมนยูในการล่าตัวแจ็คกิลลิตครับปีกกัปตันทีมแอสตันวิลล่าเนี่ย เนื่องจากกุนซือเป๊ปกัวเดียล่ากำลังมองหาตัวแทนของลีลอยซาเน่ครับ ปีกจรวดชาวเยอรมันที่ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวของ อาร์ เอส โรม่าครับ หวังที่จะกระชากตัวเอดิสันคาวานี่ครับ ยอดดาวยิงชาวอุรุกวัยอ่ะซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงสิ้นเดือนนี้เหมือนกันนะครับ มาเสริมแนวรุก โดยเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญา สาม ปีให้นักเตะพิจารณานะครับ เรามาที่ข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ข่าวหนึ่งครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังเจรจา กับบอร์นมัธนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการซื้อตัวอานาธานอาเก้ครับปราการหลังชาวดัตช์มาเสริมแนวรับ โดยคาดว่านะครับ อดีตแข้งเชลซีเนี่ยมีค่าหัวอยู่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ โอเคครับ ตามนี้ครับ เรามาที่ข่าวของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ มีความสนใจจะคว้าลูกัสบาสเกสนะครับ ตัวรุกเรอัลมาดริดโดยเชื่อกันว่าราชันชุดขาวเนี่ยพร้อมขายที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับ แต่ไก่เดือยทองเนี่ยหวังปิดดีลให้ได้ที่วงเงิน สิบเจ็ด ล้านยูโรครับ โอเคครับ เรามาที่ บ็อกค่ามาโยลาสนะครับหัวหอกเรอัลมาดริดเนี่ยที่ตอนนี้เล่นให้กับเลบันเต้แบบสัญญายืมตัวนะครับกำลังตกเป็นเป้าเสริมทัพของทั้งบาเลนเซียและบียาริลนะครับ โอเคครับ เรามาที่ข่าวสุดท้ายครับ เป็นข่าวของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับ พร้อมพิจารณาขาย สาม แข้งดาวดังประจำทีมอย่างอองเดโอดาน่านะครับ นิโคลัสโอตาเมนดี้ครับ และดอนนี่ฟานเดอร์บีครับ ช่วงซัมเมอร์นี้ โดย สองรายแรกมีข่าวได้รับความสนใจจาก เชลซีครับ ส่วนรายสุดท้ายเนี่ยเป็นแข้งเป้าหมายของแมนยูครับ โอเคครับ สรุปตลาดการซื้อขายรอบวันประจำวันที่ สี่ กรกฎาคมมีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ